สวัสดีครับ <coughs> พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับวันนี้ช่วงเย็นๆหลังหวยฮานอยออกวันที่ 5 เดือน 4 ปี 65 กับสรุปผลหวยฮานอยวันนี้ครับ มาดูกันสูตรมัดรวมว่า วันนี้เชฟหนุ่มให้ไปเข้ามั่งไหมหรือว่ายังไงมาดูกันนะครับ สรุปผลแบบเร็วๆครับวันนี้เฉพาะกิจออก 690 กับ 26 ตัวเด่นที่เชฟหนุ่มให้ไป 2578 นะครับ มาดูกัน 690 กับ 26 โถ90 ไม่มีนะครับ อันนี้ไม่เข้า 26 ไม่มีครับ มีแต่ 25 24 25 29 ดูดิ 26 ข้ามไปได้ยังไงเนาะ พลาดแต่ตัววิ่งแต่ตัว 2 ตัวเด่นเข้านะครับ 2 เข้า ส่วนรอบ พิเศษออก 824 กับ 22 22 เข้านะครับ 22 เข้านะครับ 24 เข้านะครับ 24 เชฟหนุ่มจับให้ชุด 3 ตัวเป็น 825 มันออก 824 ทำไปได้เนาะน่าเจ็บใจมากโหจะแตกให้ 3 ตัวตรงก็ไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรครับ มาดูต่อครับ รอบ <coughs> ปกติออก 997 กับ 80 80 วิ่งลูดที่ 8 เข้าวิ่งลูด 8 นะครับ 80 แต่เชฟหนุ่มจับคู่ให้เดิน 8 เดิน 8 มีนะครับ เดิน 8 7 7 9 มีแต่ 7 8 ดูดิ 7 เข้านะครับ เข้าแต่ตัวเด่น แล้วก็ 97 ไม่เข้านะครับ ตัวนี้ 80 ก็เข้าแต่ 8 ดันมีแต่ 81 อีกโหน่าเสียดายมาก เข้า 7 เข้า 7 เนาะ 9 ไม่เข้า ส่วนรอบ VIP ออก 785 กับ 52 นะครับ ดูดิ 785 52 เข้าชุด2ตัวตรงนี้ 52 25 นะครับ เข้า 52 นะครับ ส่วน 85 85 58 เข้านะครับ 85 58 เข้า ชุด 3 ตัวโต๊ด578 785 เข้า 3 ตัวโต๊ดนะครับ ก็ยังดีนะ ถ้าใครตามเนาะก็ถือว่า ก็ยังปังอยู่เนาะสูตรนี้ก็ยังเดินดีครับ เชฟหนุ่มก็ย้ำเตือนเสมอว่าใครที่ไม่อ๋อเลข5ก็มาเนาะมาหมดทุกตัวเด่นครับ ดูดิ578มันออก785น่าเสียดายมากๆเลย ก็ไม่เป็นไรครับมันเป็นสูตรคิดคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดก็อย่างที่บอกไว้ แต่ใครที่ว่าไม่ชอบชุดเชฟหนุ่มจับให้ ก็ต้องไปจับคู่กันเอาเองเนาะเด่น8เข้านะไอ้รูดวิ่งรูด8เข้านะครับ85 80เข้านะครับวิ่ง8แล้วเชฟหนุ่มจะบอกว่าต่อจากคลิปนี้ไปเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะลงชุด มัดรวม4นอยแล้วก็จะทำมัดเป็นสูตรแยกชุดให้ ปกชุด เฉพาะกิจแล้วก็ คลิปละ2ชุดนะครับเฉพาะกิจกับพิเศษแล้วก็ปกติกับ VIP ก็จะทำแยกให้เป็น2ชุดเนาะว่าให้เป็นรอบๆไปเลยฟันเป็นรอบไปเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเชฟหนุ่มจะให้เข้าไหม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับคลิปนี้ก็เอาแบบเร็วๆเนาะก็ยินดีใครที่ตามเชฟหนุ่มครับก็ยังไม่พลาดเนาะก็มาตลอดเข้าวันนี้เข้ากี่ชุดเนี่ยเข้า1 2 3 4 5ตัวโต๊ดด้วย5ชุดเต็มๆครับ ก็ยินดีกับ FC ทุกท่านที่เข้าตามนะครับตามเชฟหนุ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะลงคลิปให้เร็วกว่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ <coughs> หรือถ้าใครอยากได้ไลน์เชฟหนุ่มเนาะเชฟหนุ่มเนาะ ก็เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะจดให้เนาะไลน์เอาตรงข้างล่างนี้ก็ได้เนาะ ไลน์เชฟหนุ่มเป็นเบอร์โทรนะครับ 0886836281 ครับถ้าใครอยากจะได้แบบเร็วๆด่วนๆก็โทรได้ครับช่วงที่ว่างๆก็ช่วงกลางวันนะครับแต่ตอนเที่ยงอย่าโทรนะครับ เชฟหนุ่มพักผ่อนครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ปังๆทุกท่านอย่างนี้ทุกวันนะครับสวัสดีครับผม